รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เออคุณพ่อครับพอดีผมจะไปโรงเรียนแล้วครับ
อ๋อ งั้นก็โชคดีนะลูกนะ ไปเรียนดีๆนะ แล้วก็อย่าไปเกเรที่ไหนนะลูกนะ
ครับ ครับ เออ รถมาเรียนเนี่ย
อ้าว รถหาย
มาแล้วครับ
โอเค โอเคครับผมขอไป่ก่อนครับสวัสดีครับ
เย เออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ รอวิสลี่ด้วยนะ
ครับ
ว่าจะไปด้วยกันน่ะ
ดีครับ
โอเค
เออ รอฉันด้วยค่ะ มาแล้วมาแล้ว ไปไอโฟนไป
เร็วๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับพ่อ
โชคดีนะลูก
สวัสดีครับ
โชคดีนะลูก โชคดี โชคดีนะ
ถึงแล้วครับที่โรงเรียนนะครับผม ถึงแล้วนะครับ
ไป บิสซี่เพื่อนลงกัน
โรงเรียนนะครับผม โรงเรียนนะครับ
ผมครับ ผม
ผม
ไปบิสซี่ไปโรงอาหารกัน
วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
ไข่เจียวไหมแต่ว่าไม่มีใครขายเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับผมเป็นพ่อครัวครับผม
ขอบคุณมากครับ เออผมเอาไข่เจียวครับผมไข่เจียวนะครับใส่หมูสับนะครับใส่อะไรก็ได้ครับผม
แล้วครับผม มาแล้วครับ
อ๋อโอเคครับผมงั้นใส่
ผม
งั้นใส่ไข่เจียวทรงเครื่องด้วยไหมฮะ
ได้ครับ
อ่า
หยิบจานได้เลยครับ
เออส่วนดิฉันนะคะเอาไข่เจียวใส่พริกใส่ไม่ใช่สิใส่หอมหอมหุหัวหอมอะค่ะ
อ่าครับผม ผมครับ
ครับ
อืม
เอาคุณไอโฟนเป็นไรอ่ะทำไมคุณถึงทำไมคุณถึงเศร้าใจขนาดนี้
อ่าวิสซี่กินกัน คุณดูซ่อม ดีเป็นไรคู่รู้ โอ้โหนะครับ
เออมินิตอบ
โอ้โห อร่อยไหมวิสซี่
เออยังไงต่อไปครับคุณมินิ
วิสซี่อร่อยไหม
อร่อยมั้ง เดี๋ยวสโนว์มาได้ไงเนี่ย
ได้ครับ
วิสซี่
อะไร
วิสซี่
เออว่าไงล่ะ
ได้เอ้ยมีไก่ด้วย มีไก่ด้วยมีน้ำอัดลมด้วย
อ้าว เดี๋ยว
มีไฟก็มีด้วย
ไข่เจียวไข่เจียวแบบไหนวะเนี่ย
โอ้โหนะครับผม พูดดีจังเลยเนาะวิซี่เนาะ
อืมเราว่าก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า แต่ว่า โรงเรียนที่ไหนมันจะใช้น้ำอัดลม
ไม่รู้อะครับสงสัยคุณคนนั้นน่าจะทำนะลงมาแน่อ่ะกินกินกินเดี๋ยวจะได้ขึ้นห้องเรียน
ค่ะ ออมออมออมอุ้ยรสชาติสุดยอดมากเลยอ่ะ
ใช่ รสชาติโคตรยอดมาก เอ๊ะทำไมเนื้อแพงใส่อยู่ในจานอาหารล่ะ
เฮ้ยไหนขอดูหน่อย
อืม
ไหนอะ
เมนู ไข่ เมนูไข่ เมนูไข่
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีให้นักเรียนทุกคนมาเข้าแถวเคารพธงชาติ
เฮ้ยได้เวลาไปค่าแถวแล้วไป
ไปเถอะไปเถอะ
ต่อเวลา
เราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลา
ค่าแถว
ก็แต่ตรงไหนอะเนี่ย
ตรงนี้หรือเปล่า
นี่เหรอ
ใช่ไหม
โอเคโอเค
อืมมั้ง
ชายอยู่หน้าหญิงอยู่หลังใช่ไหมล่ะ
หรือว่าหรือว่าหญิงจะมาอยู่หน้าด้วยล่ะ
เอาแค่นี้แหละพอแล้ว
อ่ะอันนี้แล้วแต่
อืมอันนี้แหละ
สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้เปิดเปิดเปิดเรียนครั้งแรกด้วยนะด้วยนะทุกนักเรียนทุกคน
ครับ
ทุกคนใครอ่านหนังสือบ้างตอนปิดเทอม
เออพอดีไม่ได้อ่านเลยครับ
แล้วลิลลี่อะครับอ่านหนังสือไหม
อ่านมาอ่านมาค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับลิลลี่
เออพอ
โอเคถึงเวลาใกล้เข้าห้องแล้วครับผมให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เย่ เย่ อ่ะเอาความเคารพครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
ดี
คุณครู
ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาคาบภาคเที่ยง นักเรียนทุกคนรับประทานอาหารได้ครับ
โอเคครับผมนะครับ ก็หมดคาบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับไปทานข้าวได้เลยนะครับพักคาบนี้เป็นพักเบรกใช่ไหมครับ
เอ่อพระเบรกครับผม
ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับในการรับประทานอาหารสวัสดีครับ
เย้ <coughs> บิซี่มา
ตอน
อืม
อะไร
คน รับอะไรดีครับ
เอ่มเอาส้มตำแล้วก็ไก่ย่างครับผมไม่
โอเคครับผม
เอิ่ม
ลิลลี่เอาเลยครับ
ส่วนส่วนของดิฉันเอาแค่ไก่ย่างนะคะไม่เอาส้มตำค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวหยิบอาหารให้ครับผม
ครับ
โอเคครับผมอาหารมานะครับไปที่นั่งเลยนะครับ
เฮ้ยฉันนั่งคนละข้างอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ผมครับ เอ้ย
ถึงตอนนี้มันไม่พิมพ์ให้กูอีกนะฮะ
เอ้ยทำ เอ๊ะทำไม ทำไมในทำไมเนื้อเพลงอยู่ในอาหารแล้วอ่ะ
พี่ขอดูหน่อย
อ่า นี่ ต่อไปนี้
เฮ้ยนี่มึงเฮ้ยนี่มึงเป็นใครอ่ะ
โอ้ย อืม จำได้ไหมตอนที่พวกเราสองคนน่ะไปโดนไล่ออกตอนมสอง
พวกเราจะมายึดที่นี่คืน
ใช่เพื่อน
เออ
เพื่อนเอาเลย โอ้ย เอ็น โฟนจะมาอยู่แก๊งผมเราไม่ เออเราไม่อยู่ เราไม่อยากอยู่
แล้วแสดงว่าพวกแกอยากลองดีนะใช่ไหม งั้นคราวนี้เนี่ยได้ยึดแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรอะไร
อืม มา
หยุดก่อน
พอดีพอดีมีคนจะมาทำร้ายพวกผมสองคนนะครับ ใช่ไหมวิซี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
การ มันพูดดีๆ เฮ้ยนี่แกนี่นี่แกมาจะมาสร้างความปวดอะไรในโรงเรียนอีกฮะ อย่าลืมสิว่าแกโดนไล่ออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้ว แกทำตัวเองนะ ออกไปเลยนะออกไปเลย
โอ้ อ๋อ
ไอ้ก็ได้วะ
อ๋ออ๋อก็ได้ว่า
เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้กูต้องแจ้งตำรวจแล้ว
มาแล้ว
ตำรวจครับตำรวจคุณตำรวจ
ครับ มาแล้วครับ ครับ
คุณตำรวจ
มาแล้ว
มีเด็กสองคนคนหนึ่งใส่เสื้อเหลืองอีกคนใส่ใส่ชุดดำเข้าเข้ามาเข้ามาทะเลาะวิวาทในโรงเรียนครับ
สองคนที่ทำเพื่ออะไร จะ
เออแคน
จะไป
เออใช่
แกเป็นแทบตาย ทำไมไม่ออก จะมายึดที่นี่คืน
เออ เออ
ศักดิ์ศรีไว้ศักดิ์ศรี
สตรีบอย
สองคน ที่เราจะผมไปที่สถานีตำรวจได้เลยครับ
ไม
เฮ้ยไอ้ก็ได้วะ
่ เพื่อนโดนจับแล้วไม่
เลยครับผม หมดเลยครับไปที่สถานีตำรวจครับโอ๊ยขับรถไม่ได้
อ้าวผอต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปด้วยไหมเนี่ยอ้าวไปแล้ว
ถึงแล้วครับที่นี่คือสถานีตำรวจ
อ้าวตำรวจก็ลงมาดิ
สองคนนี้ครับมาลงมาเลยเนี่ยครับผมโกเวสกับเจนมิครับตามมาครับไปที่ห้องสวน ใช่ครับสองคนนี้เขาไปทำอะไรมาครับสารภาพมาครับ
ทำเพื่อศักดิ์ศรี
เพื่อศักดิ์ศรีเหรอครับ มันทำ
ใช่
สองคนนี้เรือไปทำทะเลาะทำไมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นปวดที่โรงเรียนทำไม
เพื่อประโยชน์และความสุขคีรับ
เพื่อศักดิ์ศร สี
เออ
เราทำเพื่อศักดิ์ศรีใช่ไหมโกเยส
สองคนนี้
ใช่ใช่
เราทำเพื่อศักดิ์ศรี
เพื่อประโยชน์และความสุขด้วย
แล้วทำร้ายทำไมหลังเรียนสองคนนี้ เพื่อ
ขออนุญาตครับคุณตำรวจครับ
ครับ
ผมได้หลักฐานที่สองคนนี้มันทำไว้แล้วครับ
ครับผม
ความจริงแล้วมันไม่ได้ทำเพื่อ
ตำรวจ
ครับ
ศักดิ์ศรี แต่ว่า มันทำเพื่อที่จะแก้แค้นวิสลี่
เออสองคนนี้ทำแก้แค้นทำไมเพื่อ เพื่อ
ยอมรับมาซะดีๆ
สองคนนี้โกหกกัน
ใช่ยอมรับซะดี
คนนี้โกหกกันชัด
ที่ผมโดนไล่ออก คุณตำรวจมันเป็นเพราะวิสลี่มาแหลมใส่พวกผมใช่ไหมโกเยส
ใช่ใช่ใช่
เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรี
สองคนนี้โกหกชัด หยุดดิสองคน
โอเคครับ
เฮ้ยใครมันเปิดปิด
นักเรียนทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา
ออก
เราจะมาเรียนเรื่อง เราจะมาเรียนเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์นะครับลำดับแรกนะครับก็ไปที่เมาส์นะครับ เมาส์เนี่ยนะครับจะเป็นตัว จะเป็นตัวที่นะครับสามารถปิด
เฮ้ย
Roblox เปิด Roblox ได้
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสมิธเดี๋ยวสมิธเดี๋ยวสมิธ
อะไร
โดนเรียกไหมโดนเรียกไหม
โอ้ยโอ้เบื่อเหมือนกันเอาดิไป
โอเค
ครูครับ
ต้องขอบคุณ
ครูครับผมกับเอ่อโกเยสขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
ครูครับ
อ่ะรีบไปรีบมา
ครับ
ไปไปไปห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้ชาย โกเยสห้องน้ำผู้ชาย แซงก่อนแซงก่อน
น้ำชา
โกเยสแป๊บนึงแซงก่อน ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์ป่าดีกว่า เออ นี่ไงพิพิธภัณฑ์สวนสนุกไง
อาสนับสนุนโดยเราผมบอลโลพล
เฮ้ยโดดเรียนเหรอ
เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันทำอะไรด้วย
ไอโฟนโฟนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอโฟนแอบก่อนแอบก่อนฉันจะถ่ายฉันจะถ่ายรูปฉันจะถ่ายรูป
โอเคโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เอ้ยสนุกจังเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วกันแล้ววะ
นี่นายฟังนั่น
อะไรฉันจะมาเข้าห้องน้ำ ฉันเพิ่งเข้าเสร็จเนี่ย โอ้โหกะว่าจะไปเรียน เดี๋ยวหมดคาบแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
หมดแล้ววะดิ
โอ้ โหเด็กมีอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ฉันจะไปฟ้องครู
เฮ้ยพิกซี่พิกซี่
เฮ้ย
เออพอพอพอแล้ว
เอมิลี่อย่านะเว้ย
เราไม่หลักฐานนะ
เอ้าวิสลี่ มีอะไรอ่ะ ครูคะ เอ็นเนสมิธกับ โกเยสมันโดดเรียนค่ะ
โอ้ย
ฉันมีหลักฐาน ไหนขอดูหน่อยดิ
นี่เดินดูนี่ครับ
โอ้ยอย่างนี้แล้ว
ดูนี่ครับ
อย่างนี้แล้ว ทั้งสองต้องเจอกับต้องต้องเจอฝ่ายปกครองอย่างผอแล้วแหละ ฉันจะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวครูนำเรื่องนี้ไปแจ้งผอเอง
หวัดดีลิลี่มีอะไรอ่ะ
เอ้ยยัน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 
ครูครูคะครูคะ ครูคะเอเนสมิธกับ กับโกเยสโดดเรียนค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับครูผมมีหลักฐานครับ
เอสมิธกับลิลี่กับกับโดดเรียนใช่ไหมครับ
เฮ้ยวิทนี่ นี่นี่อะไร
กับโกเยสค่ะ ไม่ใช่ดิฉัน ไม่สกายอ่ะ
คนนี้สองคนไปเนี่ยมาโรงเรียนเลยตามมาเลย
โกเยสตามมา
มาเพื่อรับคำพิพากษาตามมาเลย
เฮ้ย ครู เอิมผอ
ไปที่ห้องตรงนู้น
ผอผมผิดอะไรอ่ะ
ข้อหาโดดเรียนไงตามไปไปที่ห้องผอ
เฮ้
โกเยสมาดิ
ยไม่
สองคนนี้โดดเรียนทำไมฮะ
เอา ครู ผมแค่เข้า ผมแค่ขอเข้าห้องน้ำ ผมโดดเรียนตรงไหน
เดี๋ยว อันนี้เตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้งที่แล้วก็โดนออกไปหลายรอบอีก
อืมใช่ ใช่
อันนี้อันนี้จะ สองคนนี้จะไม่อยู่มาโรงเรียนในวันกำหนดจะไม่อยู่มาอีกโรงเรียนต่อไปสองคนนี้ไล่ออกไปเลย
โห อะไรอ่ะ ผมก็แค่เข้าห้องน้ำเนี่ย
สองคนนี้ออกไปเลยครับ จะไม่มาโรงเรียนอีกตลอดไปถาวรเลย
เดี๋ยว
จะให้จ่ายค่าเงินชดเชยไหมล่ะ
ไม่จ่ายแล้วครับไปเลยครับ
เออ
มา
สองคนนี้โกหกกันชัดๆใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เพื่อศักดิ์ศรี
ใช่
แล้ว เดี๋ยว
โอ้โหนะคะ
แล้วที่ผิด เดี๋ยว ก็พวกแกผิดเองไม่ใช่เหรอ วิสลี่เลยมาฟ้อง สิ่งที่แกทำเนี่ย มันเป็นการ มันเป็นการที่พวกแกเนี่ย กระทำความเสื่อมเสียในสถานศึกษา ซึ่งแก ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้แกผิด แล้วแกจะต้องรับใช้รับโทษในสิ่งที่แกทำ
ใช่
ไม่โว้ยเราทำเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรี
ใช่ สงสารคน เฮ้ยฟังผมให้ดีๆฟังผมให้ดีๆสงสารคนที่ไม่ได้เรียนบ้าน
หยุดดิ
เราสร้างโรงเรียนมาเพื่อให้เด็กๆหลายคนได้เรียน แต่คุณจะมาทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับไอโฟนแบบนี้ไม่ได้เลยทั้งสองคน
คน สงสารคนอื่นๆด้วยที่ไม่ได้เรียน
ใช่ โรงเรียนนี้กูโรงเรียนนี้ผมไม่ได้มาทำเพื่อคนกุยกุยอย่างพวกแกมาเรียน
โกหกครับโกหกครับ
อย่ามาเสือกนะคนนี้
ใครโกหก ใครโกหกนะอีตำรวจ
ครับ สองคนนี้โกหกมาก ไปอยู่ในคุกซะ
อยู่ในคุกอยู่ในคุก
ไปอยู่ในคุกซะสองคนนี้ตามมา
เพื่อศักดิ์ศรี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 
สองคนนี้อย่ามาสักที
โกเยสพูดดิเพื่อศักดิ์ศรี เออ นี่ ไอโฟนรู้ไหมว่า
ครับ
ว่าความจริงแล้วเนี่ย เธอเป็นลูกของลูกของครู ครูนี่แหละคือพ่อของ
ฮะจริงเหรอครับ แล้วมาที่นี่ได้ไงครับ โอ้ มาแต่ว่าแต่ว่ามาเป็นตำแหน่งคุณครูได้ไงครับ
ก็ ก็โรงเรียนนี้เพิ่งเพิ่งรับสมัครครูได้ไม่นานเองพ่อก็เลยได้มาเป็นอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ครับว่าคุณครูจะเป็นได้ที่ดีมากๆ เราเรียนหมดความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ก่อนอื่นเนี่ย นักเรียนมาฟังเรื่องราว คติสอนใจที่ครูจะบอกก่อนนะ วันนี้เนี่ยครูอยากจะบอกนักเรียนทุกคนว่า การแก้ปัญหาเนี่ย เราจะต้องใช้ทักษะความรู้ ที่สั่งสมมาตั้งแต่ประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษานักเรียนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
และเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับคุณครู
ครับกลับบ้านได้เลยครับผม